โจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่าพ่อค้านะครับเขาติดราคาไอ้คำว่าปิดราคาเนี่ยคือติดราคานะลูกติดราคา ติดราคาเสื้อตัวหนึ่งไว้สามร้อยบาทอ่าสมมติพี่วาดเสื้อให้ดูหน่อยอ่านี่เสื้อตัวหนึ่ง เสื้อแบบนี้นี่ เขาติดราคาไว้เท่าไหร่ครับ สามร้อยบาท สามร้อยบาท นะ และจะลดราคาให้แก่ผู้ซื้อเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้างั้นมีป้ายด้วยมีป้ายนี้มีป้ายนี้นี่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 ลด ลดให้นะครับลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ปรากฏว่าลดแล้วเนี่ยขาดทุนไป สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้แล้วมันจะลดทำไมวะเนี่ยลดแล้วมันคิดผิดขาดทุน สี่เปอร์เซ็นต์ ขาดทุนไป สี่เปอร์เซ็นต์ คำถามอยากทราบว่าทีนี้เปลี่ยนแล้วถ้าต้องการกำไรถ้าต้องการกำไรนะถ้าต้องการกำไรยี่สิบบาท ต้องประกาศลด กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้างั้นไอ้เลขตัวนี้ครับจากยี่สิบเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเลขอะไร ที่พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนจากคำว่าขาดทุนเนี่ยเป็นคำว่ากำไร ยี่สิบบาท ข้อนี้ถือว่าค่อนข้างซับซ้อนหน่อย นะค่อนข้างซับซ้อนหน่อย คือโจทย์ข้อนี้มันให้ทั้งตัวเลขให้ทั้งจำนวนเงินจริงแล้วก็ให้เป็นตัวเลขของเปอร์เซ็นต์มาที่มีความซับซ้อนกันอยู่ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันข้อนี้นะครับ อันนี้พอเห็นภาพนะครับ สามร้อยลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกลูกค้าเอาลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอลดเสร็จอ้าวเฮ้ยขาดทุน สี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้คำถามถามใหม่แล้วต้องเปลี่ยนจากเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ถึงจะกำไรยี่สิบบาท โอเคถ้างั้นอันดับแรกก่อนพี่ถามก่อน อันดับแรกเลยถ้าลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเนี่ย แล้วหนูติดป้ายว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนูลดให้เขากี่บาท จากตรงนี้นะจากคำว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันกลายเป็นว่าลดให้กี่บาท คิดเป็นบาทก่อน อ่ะถ้างั้นพี่มีตัวเลขง่ายๆให้ดู คำว่าสามร้อย หนูเดินเข้าไปในร้านค้าทุกชนิดนะครับ สามร้อยเนี่ยสามร้อยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยคือการใส่จุดตัวหนึ่งได้คำตอบทันทีถ้างั้นข้อนี้นะครับสามร้อยนะพี่นับหนึ่งตัวใส่จุด สิบเปอร์เซ็นต์ คือสามสิบ ถ้างั้นตอนนี้ถ้าเขาลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงเขาลดให้หกสิบบาท เอาเอาง่ายๆเลยนะอันนี้คือหลักการร้อยละสิบ นะหลักการร้อยละสิบของพี่เนี่ยคือทุกอย่างบนโลกหนูสามารถนับทศนิยมเข้ามาหนึ่งตำแหน่งแล้วใส่จุดเข้าไปเนี่ย ตัวเดียวจบเลยแล้วหนูจะได้คำตอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง แต่พอหนูได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บหนูอยากกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเอาไปคูณสองถ้างั้นสามสิบคูณสองเลยกลายเป็นหกสิบบาทถ้างั้นคำถามง่ายๆนะครับลูกค้าคนนี้ถ้าเขาติดป้ายไว้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาขายไปในราคากี่บาท ขายไป เท่าไหร่ครับสองร้อยสี่สิบบาท อ่าเข้าใจนะ ถ้างั้นคนคนนี้ถ้าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะขายไปในราคาสองร้อยสี่สิบบาท แต่สองร้อยสี่สิบบาทคือขาดทุน สี่เปอร์เซ็นต์ สองร้อยสี่สิบบาทคือขาดทุน สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้างั้นถ้าพี่กำลังจะบอกความหมายว่า ไอ้สองร้อยสี่สิบบาทของพี่ที่ขายไปเนี่ยมันคือหกไอ้เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ สองร้อยสี่สิบบาทคือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน ถ้างั้นถ้าพี่ตั้งเป็นบัญญัติยางก็ได้หรือใครจะตั้งโดยใช้สูตรนี้ก็ได้สูตรของพี่ง่ายๆนะครับมันคือสูตรนี้ x เปอร์เซ็นต์ส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ x ส่วน x แล้วตอนนี้สิ่งที่พี่ได้คือ เปอร์เซ็นต์ของพี่ตรงนี้ครับ ตัวเนี้ย มันจะถูกเปลี่ยนเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเท่ากับเงินจริงคือฝั่งนี้ สองร้อยสี่สิบ ส่วน x ที่พี่อยู่ตรงนี้ครับมันคือคำว่าต้นทุน โอเคไหมถ้างั้นในการคิดโจทย์ข้อนี้พี่ก็ต้องย้าย x เข้าไปนะครับย้าย x จากฝั่งนี้ให้มันมาโยนคูณอยู่ฝั่งนี้ คูณอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนหนึ่งร้อยที่หารไปคูณเปลี่ยนเก้าสิบหกที่คูณกับ x ย้ายไปหารถ้างั้นตอนนี้พี่จะได้ออกมาสองร้อยสี่สิบฝั่งนี้ครับคูณร้อยเข้าไปแล้วจับหารด้วยใครเก้าสิบหก ถ้างั้นข้อนี้พี่ลัดตัวเลขให้เลยนะครับจะได้คำตอบไวหน่อยคำตอบคือสองร้อยห้าสิบ แล้วสองร้อยห้าสิบที่พี่ได้มีหน่วยเป็นบาทและสองร้อยห้าสิบบาทของพี่อ่ะคือคำว่าอะไรครับ ต้นทุน อ่าถ้างั้นตอนนี้พี่ได้ต้นทุนมาแล้ว สองร้อยห้าสิบบาท อ่ะถ้างั้นถามคำถามง่ายๆถ้าหนูเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้นทุนหนูคือสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบนะ คำถามหนูอยากได้กำไรกี่บาท ข้อนี้บอกมาแล้วอยากได้กำไรเท่าไหร่ ยี่สิบ บวกดีครับบวกไปเลยบวกยี่สิบบาทอ่าถ้างั้นข้อนี้พี่บวกต่อนะครับพี่บวกต่อนะตรงนี้นะพี่บวกต่อนะครับบวกเพิ่มเข้าไปยี่สิบ บวกเพิ่มไปยี่สิบ คำถามดีกว่า เป็นหนูเนี่ยหนูจะขายไปในราคากี่บาท หนูก็ต้องขายไปในราคาเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบบาทถูกไหมลูก เพราะหนูมีต้นทุนสองร้อยห้าสิบ แล้วหนูบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาท หนูต้องขายสองร้อยเจ็ดสิบ คำถามนะเอาแบบลัดเลยนะแล้วหนูจะได้คำตอบข้อนี้แล้วนะอ่ะย้อนกลับมาเริ่มต้นที่เสื้อนะย้อนกลับมาที่เสื้อตัวนี้นะอ่ะย้อนกลับมาที่เสื้อตัวนี้นะครับ โอเคฟังดีๆนะ พี่ขอเคลียร์ลบตรงนี้นิดนึงจะได้ได้พื้นที่ตรงนี้หน่อยนะครับอ่ามาดูนะมาคิดตามพี่นะ อ่ะถามนะพี่ลบอันนี้เคลียร์ทั้งหมดนะครับ คำถามคือ ถ้าหนูต้องการขายลูกค้าไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ย จากสามร้อยบาทเนี่ยหนูจะขายเขาสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ย คำถามคือหนูลดให้เขากี่บาท หนูลดให้เขาสามสิบบาทใช่ไหม เพื่อที่จะได้ราคาไปเป็นสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม ถ้างั้นคำถามดีกว่าหนูลดให้เขาสามสิบบาทจากราคาเต็มสามร้อยบาทเห็นเลขเป๊ะๆไหม สามร้อย กี่เปอร์เซ็นต์คือสามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เพราะนับข้างหลังมันหนึ่งตัวใส่ทศนิยมเข้าไปกลายเป็นเลขสามสิบ นั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยใช่ไหม ถ้างั้นเอาตรงๆนะครับ พ่อค้าร้านนี้ต้องลด สิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะขายในราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาท เพราะเอาสามร้อยลบทิ้งสามสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบพอดี คำตอบข้อนี้เห็นไหมเปอร์เซ็นต์ตัวสุดท้ายคำตอบข้อนี้ตอบที่ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะอ่ะถ้างั้นพี่ขอขยับนะครับให้ดูทั้งข้อนะครับว่าข้อนี้ทำอะไรกันไปบ้างนะครับ ขยับให้ดูชัดๆหน่อย โอเคนะเรียบร้อยนะครับถ้างั้น โจทย์แนวนี้ถือว่าค่อนข้างซับซ้อน เพราะว่าให้ข้อมูลมาไม่ครบ ขาดตัวนั้นขาดตัวนี้แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนต่อ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับข้อนี้ผ่านนะ